สวัสดีค่ะแม่ปุ้ยค่ะวันนี้ก็จะมาแนะนำอุปกรีตัวหนึ่งของโยโย่นะคะนั่นก็คือโยโย่แบ็คค่ะซึ่งโยโย่แบ็คเนี่ยนะคะเป็นไอเทมที่คุณแม่ชอบมากเลยค่ะเราสามารถที่จะใช้ในการใส่สัมภาระนะคะโดยที่เราใส่หนักเท่าไหร่ก็ได้เลยเพราะว่าด้วยความที่เขาเป็นกระเป๋าแบบมีล้อลากนะคะก็ทําให้ล้อเนี่ยสามารถที่จะมาซัพพอร์ตน้าหนักของกระเป๋าได้ค่ะปุ้ยเคยใส่แบบของเต็มกระเป๋ามากๆแล้วก็หนักมากๆที่แบบยกยังยกไม่ไหวเลยแต่ว่าเจ้าโยโย่แบ็คตัวนี้ก็สามารถที่จะ่อนแรงในการ ที่จะยกแล้วก็ทําให้รถเข็นของเราเข็นเลื่อนต่อไปได้ค่ะก็เท่าที่ดูมานะคะก็ยังไม่มีแบรนด์ไหนที่ทํากระเป๋าล้อลากแบบนี้นะคะก็เป็นเบบี้เจนเจ้าเดียวนะคะที่มีไอเดียในการทํากระเป๋าล้อลากแบบนี้แล้วปุ้ยก็ชอบมากเลยค่ะซึ่งเหตุผลที่เขาทำล้อลากเพื่อมาพพอร์ตกระเป๋านะคะก็คือเพราะว่าทุกคนเวลาที่เราไปช้อปปิ้งใช่ไหมคะเราใส่ของเข้าไปเยอะแยะมากเลยแล้วก็แขวนบนรถเข็นเวลาที่ลูกของเราลุกจากรถเข็นปุ๊บเป็นไงคะ รเข็นไงค่ะดังน,น,นั้นการที่มีลอลากเพื่อทับพอรตล้าหนักของกระเป๋าก็ช่วยให้เราแก้ปัญหานั้นได้ค่ะแล้วก็มีอีกพอยต์นึงนะคะก็คือเขาจะมีตัวล็อกที่ล็อกกับตัวโครงข้างๆนะคะเวลาที่เราแขวนกระเป๋านะคะเราจะแขวนลักษณะ คือให้น้าหนักกับทิ้งลงที่2ข้างของรถเข็นด้วยค่ะไม่ใช่ให้น้ําหนักอยู่ที่ตรงกลางแล้วก็ลงไปด้านหลังอย่างเดียวนะคะดังนั้นการที่เราบาลาน้ําหนักนะคะไปที่ด้านข้างแล้วก็ด้านล่างช่วยให้รถ,ถเข็นของเราเนี่ยสามารถที่จะเข็นได้ดีขึ้นแล้วก็รับน้ําหนักได้ดีขึ้นค่ะโอเคงั้นเรามาแกะดูข้างในกันเลยค่ะเขาก็จะมาเป็นกระเป๋าอย่างนี้อย่างนี้นะคะแล้วก็ข้างในนะคะก็จะมีอุปกรณ์ที่ใช้คู่กับกระเป๋านะั่นก็คือ ตัวรับน้ําหนักนะคะก็คือล้อแล้วก็จะมีตัวหนึ่งก็คืออย่างที่บอกคือเอาไว้เกี่ยวด้านข้างกับโครงรถนะคะเพื่อที่จะรับน้ําหนักกระเป๋าสองข้างค่ะล้อจะมีตัวล็อกแบบนี้นะคะอยู่ฝั่งนี้นะคะสอดเข้าไปให้ดังจิ๊บอย่างนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะไปประกอบกับตัวโครงรถนะคะวิธีประกอบโยโย่แบกนะคะเราก็จะใช้การติดตั้งล้อเข้าไปก่อนค่ะโดยล้อเขาจะมีตัวล็อกเราจะเอาไปล็อกกับตัวโครงรถเข็นค่ะ บีบเข้าหากันนะคะแล้วก็จะมีรูสองข้างที่ตัวโครงรถเข็นนะคะแล้วก็ไปแบบนี้เลยค่ะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะใช้ตัวนี้ค่ะเป็นตัวขอสําหรับเกี่ยวกระเป๋านะคะเราจะเกี่ยวเข้าไปที่ตัวโครงรถเข็นด้านบนอย่างนี้นะคะทีละข้างค่ะสําหรับรุ่นบัสเน็ตนะคะเราจําเป็นที่จะต้องลดกระดุมก่อนนะคะก่อนที่จะติดตั้งลดกระดุม สองข้างเลยโอเคแล้วเดี๋ยวเราจะนำไปแขวนนะคะโดยที่เขาจะมีรูแขวนเล็กๆแบบนี้ให้นะคะเกี<ๆ>่ยวลงไปที่ตรงนี้เลยค่ะขอบเกี่ยวสองข้างนะคะแล้วตัวข้างล่างเนี่ยเขาจะมีตีนตุ๊กแกนะคะล็อกกับตัวล้อแบบนี้ค่ะเสร็จแล้ว